คุณเคยเข้าห้องน้ำในปั๊มกันบ้างไหมครับ แล้วมันจะเป็นยังไงล่ะ หากในระหว่างที่คุณเข้านั้นดันมีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เจ้าของในเรื่องนี้ชื่อว่าคุณบาสครับ คุณบาสเป็นคนชอบขับรถไปเที่ยว โดยเฉพาะเป็นวันหยุดยาว คุณบาสมักจะออกต่างจังหวัดเพียงลำพังครับ บางครั้ง คุณบาสก็รู้สึกว่าการขับรถไปเรื่อยๆ มันทำให้ใจสงบครับ ดีกว่านั่งอยู่เฉยๆ และทริปที่คุณบาสกำลังจะเล่าในวันนี้ มันเกิดขึ้นเมื่อประมาณปลายปีก่อน คุณบาสตั้งใจที่จะขับรถจากกรุงเทพไปที่พักอุทยานแห่งหนึ่งทางภาคตะวันตก ขับไปเพียงแค่คนเดียวครับ ออกจากบ้านช่วงประมาณ 4 โมงเย็น พอไปถึงประมาณช่วง1 ทุ่มกว่าๆ คุณบาสเริ่มรู้สึกปวดท้องขึ้นมาแบบฉับพลันครับ เลยไม่มีทางเลือกที่จะต้องแวะปั๊มเพื่อเข้าห้องน้ำ ซึ่งปั๊มนั้นมันอยู่ในอำเภอเล็กๆครับ ตอนนั้นเป็นช่วงใกล้ปีใหม่ ปั๊มส่วนใหญ่ มันก็เลยเงียบ เพราะว่าไม่มีพนักงาน ไม่มีคน เนื่องจากเป็นวันหยุดนั่นเองครับ คุณบาสเลยจอดรถและรีบเข้าไปในห้องน้ำ ห้องน้ำนั้นอยู่แยกจากร้านสะดวกซื้อที่เราเข้ากันตามปกติ เป็นตึกปูนชั้นเดียวเล็กๆครับ แยกห้องน้ำหญิงชายแบบชัดเจน ในระหว่างที่คุณบาสเข้าห้องน้ำชายนั้น พอเปิดประตูเข้าไป เจอกระจกยาวติดผนังครับ กับประตูเรียงกันประมาณ4ห้อง ก็ถือว่าเป็นปกติของห้องน้ำที่เราไปเจอกันในปั๊ม ในตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครอยู่เลยนะครับ คือเงียบมากๆ คุณบาสเดินเข้าห้องสุดท้ายครับ ตรงเข้าไปแล้วล็อก จากนั้นก็ทำธุระของตนเอง แต่ว่าในระหว่างนั้นเองนะครับ คุณบาสได้ยินเสียงแกลกจากห้องน้ำที่อยู่ข้างๆ ดูเหมือนกับว่าจะมีคนเข้ามา แต่มันมีปัญหานิดหนึ่งตรงที่ว่าทำไม ถึงไม่ได้ยินเสียงเดินครับ ในตอนแรกคุณบาสก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติครับ ที่คนจะแวะมาใช้ห้องน้ำสาธารณะหรือใช้ห้องน้ำปั๊มนั่นเอง แต่สักพักครับ คุณบาสเริ่มรู้สึกแปลกๆ เพราะเสียงข้างนอกมันไม่ได้เหมือนกับเสียงคนปกติ แต่มันเป็นเสียงอะไรบางอย่างครับ ที่มันลากเข้ามา มันไม่ใช่การเดินเข้ามาครับ คุณบาสก็เลยก้มมองดูที่ใต้ประตูครับ แต่ก็ไม่เห็นเงาอะไรทั้งนั้นนะครับ แต่ไม่ได้ก้มไปสุดนะครับ แค่มองแบบเผินๆ แต่ว่าดันได้ยินเสียงฝ่ามือครับ ฝ่ามือตบแบบเบาๆครับ ตบห้องน้ำทีละห้อง ทีละห้อง เริ่มจากห้องแรกเข้ามาเรื่อยๆ คุณบาสก็กั้นหายใจนะครับ และพยายามที่จะมองลอดผ่านประตู ทันใดนั้นเองครับ คุณบาสเห็นเงาบางอย่างที่อยู่ด้านนอก มันไม่ได้มีรูปร่างที่มันชัดเจน และก็ไม่มั่นใจว่ามันใช่เงาของคนหรือไม่ คุณบาสก็เลยรีบใส่กางเกงทุกอย่างให้เรียบร้อยครับ และค่อยๆเปิดประตูออกมาครับแต่ข้างนอกดันไม่มีคน แล้วเมื่อกี้ใครตบ คุณบาสเลยเดินมาล้างมือที่อ่างล้างหน้าครับและมองตัวเองในกระจกในตอนที่ระหว่างก้มล้างหน้าอยู่นั้นเงยหน้าขึ้นมาอีกครั้งครับเห็นเงาของผู้หญิงยืนอยู่ในกระจกด้านหลังเป๊ะๆเลยครับคุณบาสตกใจอย่างมากแต่หลังจากที่หันไปดูกลับไม่เจออะไรทั้งนั้นคุณบาสเลยรีบหยิบมือถือออกมาครับและเปิดไฟฉายเหตุผลที่ว่าทำไมจะต้องเปิดถึงแม้ว่าไฟในห้องน้ำมันยังสว่างแต่ทำไมมันถึงรู้สึกเย็นและเสียวสันหลังแบบแปลกๆเหมือนกับว่ามีแอร์ทั้งที่ห้องน้ำมันไม่มีแอร์ติดอยู่แล้ว คุณบาสรีบวิ่งออกมาจากห้องน้ำก่อนนะครับและกลับไปที่รถตั้งสติอยู่พักใหญ่จากนั้นขับรถออกมาครับหลังจากที่ขับออกมาแล้วคุณบาสนึกถึงแต่ภาพเงาที่ผู้หญิงอยู่ในกระจกนั้นเรื่อยๆครับมันติดตามากๆหลังจากไปถึงที่พักครับ คุณบาสเลยโทรเล่าเรื่องนี้ให้กับเพื่อนคนหนึ่งได้ฟัง เพราะว่าเพื่อนคนนั้นเนี่ยดันเป็นคนในพื้นที่ซะด้วย ที่อยู่ในอำเภอเล็กๆตรงนั้นคุณบาสนึกขึ้นได้ก็เลยลองโทรถามดูครับว่ามันเคยเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อกี้เจอเหตุการณ์ประมาณนี้มา และเพื่อนของคุณบาสก็ได้เล่าว่าจริงๆปั๊มนั้นน่ะเคยมีเหตุการณ์ผู้หญิงโดนทำร้ายในห้องน้ำเลยเมื่อหลายปีก่อนแล้วเธอเสียชีวิตไปแต่ไม่มีใครรู้จนกระทั่งมาอีกสักประมาณวันหนึ่งได้ครับ มีแม่บ้านมาเจอศพนอนอยู่ในห้องน้ำแล้วพอได้ยินแบบนั้นคุณบาสก็ขนลุกไปทั้งตัวครับเพราะคุณบาสบอกว่าเจอเงาครับเจอผีแต่ไม่ได้บอกนะครับว่าเพศหญิงหรือเพศชายพอรู้ว่าเป็นผู้หญิงเท่านั้นแหละครับขนลุกหนักกว่าเดิมอีก ถึงแม้ว่าคุณบาสจะไม่รู้ว่าเงานั้นจะใช่ผู้หญิงที่เพื่อนได้เล่าให้ฟังหรือไม่ แต่หลังจากวันนั้นคุณบาสไม่กล้าเข้าห้องน้ำปั๊มอีกเลยครับในช่วงกลางคืน และใครก็ตามที่ชอบขับรถเพียงลำพังแบบคุณบาส คุณบาสบอกว่าแนะนำนะครับ ให้พกน้ำไว้เยอะๆและพยายามอย่าแวะปั๊มที่มันเปลี่ยวๆโดยเฉพาะช่วงกลางคืนไม่ใช่เพราะกลัวคนหรอกครับแต่ก็ว่า อาจจะมีบางสิ่งที่อยู่ในห้องน้ำอาจจะรอคุณอยู่ก็ได้นั่นเองครับ